นี่คือมาร์คพิทบูลมาถามหาเต้อยู่ไหมประทานโทษคนที่ด่าเมื่อวานอ๋อนะครับอ๋อถ้างั้นคุณอรันครับคุณอรัน กรุณากลับไปถามคุณพ่อกับคุณแม่นะครับว่าพี่เต้อยู่ไหนเคไหมจ๊บนะเที่ยวมาเป็นขยะที่นี่นะครับเอ๊ะแต่ว่าบล็อกดีไหมเดี๋ยวให้เขาคุณอรันอีกสักหนึ่งคอมเมนต์นะ แล้วเราก็ให้เขา say goodbye นะกับพวกเราก่อนครับเดี๋ยวจะหาว่าโหดร้าย เข้ามาถึงก็โดนบล็อกเลยนะ เข้าใจครับว่าอารันกำลังทำตามหน้าที่นะครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีที่ให้เด็กวิ่งเล่นนะครับ นะครับ understand <laughs> อย่าลืมไปพูดภาษาอังกฤษมันคงไม่รู้เรื่องนะเพราะแม่งทหารเกณฑ์นะ อาจจะถูกเกณฑ์มาจากบ้านนอกนะ แล้วพยายามอยากมีบทบาท อยากจะได้รับความยอมรับนับถืออยากจะโด่งจะดังครับก็เลยใช้วิธีกวนส้นตีนครับนะ ก็ไม่เป็นไรนะให้โอกาสอารันอีกหนึ่งความเห็นนะครับ แล้วเราก็จะได้ say goodbye กันอย่างเป็นทางการนี่ไหมครับ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับมาร์คพิทบูลครับ ผมจะกวนตีนให้สุดๆสำหรับคนที่กวนตีน <laughs> อ่ะ ดื่มกาแฟครับ กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับลมหนาวมาแล้วนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เมื่อวานโชคดี มีโอกาสได้ไปนั่ง ริมทะเลนะครับ คุยงานแล้วก็มีสายลมหนาว ฟินมากนะครับเมื่อวานนี้ฟินมากเลยดึกไปหน่อยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าแหมนะครับ น้ำข้าวบาเล่นะครับนะผสมมอลต์นะครับก็รู้สึกว่า มันละลื่นโอ้โหฟินมากเลยนะผมรู้สึกโชคดีมากเมื่อวานที่ได้เป็นคนสัมผัส อากาศหนาวนะครับของเมืองกรุงนะครับ นะอุณหภูมิก็ไม่สูงไปแต่ก็หนาวนะเมื่อคืนนี้หนาวเลยครับนั่งริมทะเลสาบนะครับกระแสลมเย็นมาโอ้โห นั่งจิบน้ำข้าวบาเร่นะครับ ฟินมากฟินมากนะครับนะแต่ว่าถ่ายรูปให้ดูนะว่าตรงบรรยากาศที่ผมนั่งก็ลงรูปโชว์แล้วว่าตอนนี้วันนี้นะก็เป็นการส่งสัญญาณว่าคืนนี้อาจจะดึก <laughs> นะครับแล้วก็ดึกจริงๆนะครับนะ ก็เลยต้องขออภัยนะครับนะ ถึงบ้านก็ตีหนึ่งกว่าๆนะก็ จะมาไลฟ์สดตอนตีหนึ่งก็คงเป็นคนบ้าแน่นอนใช่ไหมพี่น้องนะไม่ใช่ข่าวรอบดึกนะครับก็เลยต้อง เดี๋ยวคนไอ้นี่มันข่าวรับอรุณว่าวะนะ เอาอารันหายไปไหนแล้วอารันตกลงอารันจะใช้สิทธิ์ ในการที่บอกลาเพื่อน หรือจะใช้สิทธิ์ในการด่าผมหรือจะ ใช้สิทธิ์นะครับก็จะของดใช้สิทธิ์เพื่อจะอยู่ฟังต่อ <laughs> นะครับ มีเรื่องอะไรประเด็นอะไรคุยบ้างเมื่อคืนนี้ไม่ ได้ฟังข่าวสารบ้านเมืองอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ไปก็ไปคุยเรื่องอื่นนะไปคุยเรื่องงาน เพราะว่ามีประชุม2ที่นะประชุม2แห่ง ที่หนึ่งก็เป็นการประชุมกับทางห้าง Impact Exhibition นะก็คุยเรื่องของ แผนงานในปีหน้า เป็นการสรุปงานในปีนี้ แล้วก็พูดถึงแผนงานในปีหน้าเตรียมออกโปรแกรมการจัดกิจกรรม จะได้เตรียมตั้งงบประมาณนะครับถ้วยแบบนี้สวยไหมครับ ยิ่งผมชอบถ้วยรางวัลเป็นแบบนี้มากเลยครับนะมันคลาสสิกมากเลยนะ มันคลาสสิกมากเลยกลับไปสู่ย้อนยุคนะ อันนี้คือผมจัดงานเมื่อหลายปีก่อนนะ ใช้ถ้วยรางวัลเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นโล่เป็นอะไรนะ แต่ผมมองว่านี่คือความคลาสสิกแล้วก็ผมไม่ชอบถ้วยรางวัลที่ใบใหญ่เกินไปหม้อใบเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเวลาไปตั้งในตู้ใบใหญ่ๆ 4-5 ชั้นผมว่าแม่งเกะกะ <laughs> การเมืองเลยครับมีคนถามว่าการเมืองเป็นยังไงบ้างการเมืองของประเทศไทยนะครับก็ นะเมื่อวานนะผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า The Wind of Change สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะวันนี้นะ ได้พบปะพูดคุยกับคนหลากหลายวงการนะ มีแต่คนส่ายหน้า นะครับแล้วก็ พูดแต่ว่าไม่น่าเชื่อ ว่าประเทศไทยเราจะเดินไปถึงจุดนี้ได้นะ การที่มีทหารอัปรีกลุ่มหนึ่งนะครับ พยายามที่จะทำตัวเป็นเจ้าของประเทศแล้วก็ทำอะไรกันตามอำเภอใจจนกระทั่งวันนี้ลืมไปแล้วว่าอะไรคือหลักนิติรัฐ อะไรคือนิติธรรม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มหนึ่งครับที่ แยกไม่ออกว่าอะไรคือนิติศาสตร์อะไรคือรัฐศาสตร์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คืออะไร นั่นเป็นอะไรที่น่าเศร้า แต่ที่แน่ผมรับรู้ได้ถึง The Wind of Change <laughs> นะครับสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงวันนี้นะไม่มีใครยอมรับได้ นักธุรกิจหลายคนที่ผมคุยด้วยนะครับบอกว่า มันยากที่จะรับได้ ถ้าประเทศเราเป็นแบบนี้ใครจะมาลงทุนนะครับนี่คือฝีมือของทหารอัปรีกลุ่มหนึ่งนะครับ ยังไม่รวมถึงการที่ใช้อำนาจในการ ฆ่าฟันอุ้มฆ่าคนนะครับของคนบางคนนะครับหน้าต่างมีหู นะครับประตูมีช่องพฤติกรรมระยำตำบอนของคนบางคนอุ้มฆ่าคนนะ อย่าคิดว่าจะไม่มีใครรู้ วันนี้ทุกคนก็รู้กันหมดพูดกันเป็นเรื่องปกติการอุ้มฆ่า ทำได้ด้วยเหรอครับแบบยุค 5G เนี่ย ระวังจะขึ้นศาลโลกนะขอรับ แต่ผมขอเตือนนะครับ ระวังจะขึ้นศาลโลกครับวันนี้ไม่มีใครกลัวแล้ววันนี้นะผมได้นั่งฟังนะครับ นักธุรกิจคุยกันนะครับคุยกันเรื่องสนุกสนานนะแต่สมัยก่อนเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่คุยกันดีกว่าแต่วันนี้นะเราได้ยินนะผู้คนพูดคุยกันเรื่องนี้เป็นตามปกติ นะครับวันนี้นะไม่มีใครเป็นเจ้าชีวิตใครนะครับ ระวังญาติพี่น้องเขาจะเอาคืนนะครับนะ ระวังกำลังเดินเดินอยู่ปั้งหงายท้องนะครับ ผู้คนก็คงจะโกรธแค้น ไม่มีใครยอมไม่ใครทำอะไรคนเดียวนะครับเตือนไว้ก่อนนะครับนะ เสี่ยโอ goodbye นะครับผมบอกแล้วคุณไม่สมควรที่จะมาแสดงความเห็นที่นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ให้เสี่ยโอนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์เสลอในที่นี้กูไม่ให้พูดไม่ให้ฟังเสือกแสดงความเห็นนะครับก็เรียบร้อยไปหนึ่งศพนะครับอย่าทะลึ่งนะครับอย่าทะลึ่ง อย่าแสดงความเห็นอย่า over นะครับอย่า overaction นะครับผมมาตาสว่างมานานแล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนผมรู้อะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ แต่อย่าทำเหมือนรู้มากอย่ามาสอนผมนะครับ ผมรู้ทุกเรื่องนะในประเทศนี้นะครับนะเพียงแต่ว่ารู้ว่า ควรจะต้องทำยังไง นะครับ เคยเตือนแล้วว่าอย่าเสลอคนไหนที่ผมไม่อนุญาตให้แสดงความเห็น นะครับอย่าได้ ให้ผมเห็นชื่อนะครับ ปลิวทันทีนะบอกก่อนนะสำหรับคนที่ผมไม่ต้องการให้แสดงความเห็น อย่าพิมพ์อะไรขึ้นมาอีกนะครับผมไม่เตือนแล้วนะครับนะการปล่อยมนุษย์พวกนี้เข้ามาเพ่นพ่านเนี่ยทำลายความรู้สึกคนอื่น รบกวนคนอื่นทำลายโอกาสคนอื่นที่จะได้ฟังอะไรเพลินๆนะครับ ต้องมานั่งด่ามานั่งตำหนิกันตลอดเวลานะครับดังนั้นวันนี้บ้านเมืองเราบอกแล้วว่ากลายเป็น ภาครัฐแข็งแรงนะครับภาครัฐแข็งแรงก็คือเผด็จการ นะครับถ้าประชาชนแข็งแรงนี่แหละคือประชาธิปไตย วันนี้ประชาชนไม่ได้มีความแข็งแรงเลยนะครับนะประชาชนถูกกระทำตลอดเวลา โดยเจ้าหน้าที่รัฐ เลือกใช้กฎหมายเลือกใช้อำนาจในมือจัดการกับประชาชนตลอดเวลานะ มันประชาธิปไตยส้นตีนอะไรนะครับนาทีนี้มึงเผด็จการล้วนๆนะครับประเทศนี้วุ่นวายเพราะอะไรเพราะกลุ่มทหารอัปรีนะครับที่ไม่รู้หน้าที่ มึงควรไปรบกับศัตรูแต่ไม่ใช่มาลบกับประชาชน นั้นพวกเรานะครับ วันนี้นะผมเชื่อผู้คนนะ หมดความอดทนแล้ว นะวันนี้ผมขึ้นหัวข้อไว้นะว่าคุณกินเงินเดือนจากภาษีเนี่ย มันเป็นหน้าที่หรือเป็นบุญคุณ นะครับความอัปรีจังไรเกิดขึ้นในประเทศเรานะที่ข้าราชการมาทวงบุญคุณจากประชาชนเย็ดแม่ นั้นกูทวงบุญคุณจากมึงตลอดเวลาเลยได้ไหมกูเสียภาษีทุกวันเลยทุกวันนี้พวกมึงใช้ ตรรกะอะไรวะว่าการทำตามหน้าที่นั้นกลายเป็นบุญเป็นคุณนะ นั้นกูติดหนี้บุญคุณพวกมูลนิธิมากกว่าพวกมึงอีกนะครับพวกนั้นทำงานฟรีทุ่มเทกว่าพวกมึงอีกไอ้ส้นตีน พวกมูลนิธิอาสานะ ศพเน่าศพเหม็นน้ำคงน้ำคลำเขายังลงไปดำไป เลอะเลือด ศพกำลังเน่าหนอนขึ้นเขาก็จับ เขาทำยิ่งกว่าหน้าที่เขาไม่ได้เงินเดือนด้วยซ้ำฉะนั้นอย่าเสือกเสลอนะมาทวงบุญคุณกับประชาชน ใครที่ชอบอ้างบุญคุณนะครับมึงไปไกลส้นตีนเลยนะ ถ้ามึงไม่แดกเงินเดือนเนี่ยภาษีแล้วค่อยมาคุยในเรื่องบุญคุณไอสัตว์การทำตามหน้าที่มันก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วนี่ไง มันจะเป็นบุญคุณกันได้ไงไอ้เหี้ย พวกมึงนี่แม่งนับวันยิ่งเลอะเทอะไอสัตว์อย่าให้กูได้เป็นใหญ่บ้างแล้วกันนะพวกเราว่าจริงไหมครับเอามาอ้างเฉยเลยเหี้ยว่ากูทำงานรับใช้ชาติไอสัตว์มึงรับใช้ฟรีใช่ไหมนะมึงรับใช้ฟรีใช่ไหม มึงไม่เอาเงินเดือนใช่ไหม ไอสัตว์เงินเดือนก็เอาสวัสดิการก็เอาเจ็บป่วยก็รักษาฟรี บ้านยังอยู่ฟรีเลย ทำตามหน้าที่อย่าเสือกบอกไปบุญคุณชิบหายหมดแล้วตอนนี้นะ ประเทศนี้ไม่รู้จะปกครองกันยังไงแล้วไอ้เหี้ยครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ไม่ถูกแล้วตอนนี้ใช่ไหมมีสสสวะบางคนนะครับ นะมาด่าประชาชนมึงเป็นตัวแทนประชาชนหรือเป็นตัวแทนรัฐบาลไอ้หน้าส้นตีน สักวันหนึ่งมึงได้เจอกูแน่ไอ้เหี้ยประชาชนเลือกมาแต่เสือกด่าประชาชนสสหน้าเหี้ยแบบนี้นะใครที่แม่งด่าประชาชนที่เป็นสสอย่าไปเลือกแม่งอีกไอ้สัตว์มึงไม่มีสิทธิ์ซะด้วยซ้ำที่จะวิจารณ์ประชาชนนะเห็นไหมครับพี่น้องนะมันด่าประชาชนไอ้เย็ดแม่สสแบบนี้ต้องเอาส้นตีนลูบหน้าไอ้สัตว์ประชาชนเลือกมึงมาไม่มีสิทธิ์ด่าประชาชน นะมึงเองก็มาจากม็อบไอ้ส้นตีนสมัยก่อนมึงก็แม่งหัวหน้าม็อบตัวดีๆนี่เองงั้นอย่าเสือกด่าประชาชน แล้วอีผีบ้านั่นเองที่ไป ตำหนิในรูปร่างเขาอีกครับ รูปลักษณ์เขาจะเป็นอะไรมันเรื่องของเขา มึงเป็นสสไม่มีสิทธิ์ไปด่าประชาชนว่าอ้วนต่ำดำขาว มึงไม่มีสิทธิ์เลยนะมึงไปว่าเขาได้ไงอ่ะสัตว์อย่างเงี้ยมึงดูควรจะโดนถอดถอนมากเลยกูจะบอกให้ทั้งแม่งเริ่มเยอะแล้วตอนนี้นะ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไอ้สัตว์มันคิดว่ามันใหญ่โตซะเหลือเกินนะ